คิดดูคนเขา จาดหมา คนวาดรูปแล้วขายมาได้มันจะไปหลอดได้ไง ฮะ ฮะหันมันเลิกกันหมดอะทุกคนอะศิลปะ ศิลปิน จิตวิญญาณมีกานักกว่าเงินทอง จาดหมาห้ามหันมัน ห้ามหันมันอยู่ได้สักคนอะ รุ่นปีรุ่น อายหาหมูกี่รุ่น ห้ามหันมันเป็นศิลปินได้สักคน อย่างการจัดดี ขายมาได้ขายมาได้มันจะอย่ามาเลี้ยงลูกเมียมัน ฮะหาถาเมีย มันจะอย่ามาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย เลี้ยงชีวิตมัน มีเงินขายหูบได้แหงมันตึงมาปัดถดรู้แหงมัน มันต้องเขียนติ๊กๆอะมันสร้างสรรค์ติ๊กๆเพราะมันบัดลำบากอย่าง ถ้ามันลำบากมันจะสร้างสรรค์ได้ไงแวนโก๊ะนะมันยุคสมัยไหนแล้วมาค่าจัดมา กี่ร้อยปีมาแล้ว ยังมายึดมั่นความทุกข์ยากอยู่ บูชาความทุกข์ยาก ยุคสมัยนี้มันจะเก็บผักเก็บหญ้ากินได้หรอ มันจะขอเงินข้างบ้านกินได้ขอน้ำข้างบ้านกินได้หรอ ฮะ เออบ้าห่าเอ้ย จะไปสลิด นะ ตั้งใจวาดรูปตั้งใจขายเหียคือมันได้เงินมันเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงครอบครัว เนาะสุดท้ายเหลือก็คือแก่ประเทศเจริญหรอ ขิงตุ๊กขิงจะช่วยประเทศขิงได้ไหนฮะ เป็นศิลปินตุ๊ก ขิงไม่ช่วยอย่างช่วยวงการศิลปะจะไม่ได้เลย ขิงเอาเงินไปให้ทุนการศึกษาอย่างได้ก่อวงการศิลปะขิงได้ก่อ ขิงแปลงอย่างให้กับประเทศได้ก่อ ฮะเสียสละให้ประเทศได้ก่อมันก็ไม่ได้มันต้องมีเงินอย่างเดียว ดังนั้นถึงเจียฮะ เงินสำคัญ จงทำมาหาแดกไปเฮ้ย วาดรูปไปเพื่อเงินนั่นแหละ ไอ้ห่าเอ้ยโอเค